นี่นะครับทำเอาอารมณ์เสียไม่น้อยเลยนะครับหลังจากโดนมือดีปล่อยฟุตละครตุ๊กตาผีว่อนโลกโซเชียลครับวันนี้ผู้จัดคุณสตางค์ดิษย์ลดา ดิษยนันท์นำทัพนักแสดงนะครับอย่างคุณออมสุชาและคุณจักรจันทร์อคัมย์สิริสักการะองค์พระพรหมเอราวัณเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยครับ
พวกเราได้มาไหว้แล้วก็ขอพรท่านท้าวมหาพรหมวันนี้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็เพื่อให้ละครของเราคืนนี้มีกระแสที่ดี แล้วก็มีการตอบรับที่ดีค่ะ
พวกเราก็คุยกันไว้ว่าเราถวายนางรำ8คนถวายรำแล้วก็อยากจะได้เรตติ้งขั้นต่ำ8
ไม่อันนี้ไม่เท่าไหร่เหรอ อันนี้ไม่เท่าไหร่
ขอไว้ก่อนขอไว้ก่อนถ้าท่านไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
ออมขอให้ละครปังๆเลยค่ะ ตอนแรกเรตติ้งสูงๆไปเลยค่ะ
คืออย่างนี้ญี่ปุ่นครับ มันเลยกลายเป็นประเด็น เขาบอกไอ้ฟุตละครเนี่ยที่มันหลุดมาเนี่ยนะครับ มันมีกระแสว่าเอ๊ะเจ้าตัวเป็นคนปล่อยออกมาหรือเปล่า เพื่อสร้างกระแส แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธนะครับ ส่วนเรื่องของการแจ้งความตามล่ามือดีนั้นเนี่ยคุณสตางค์เองก็ยังไม่ได้ปรึกษาทางสถานีฮะ
ยังงงอยู่เลย <laughs> แล้วก็ยังไม่ทราบด้วยว่า original จริงๆ เอามาจากที่ไหน พอเห็นก็ panic ก่อนเลย <laughs> panic ไปแล้วก็ปรึกษาพี่ดิวว่าทำยังไงดี ติดต่อเขานั้นเหมือนแบบให้ทุกคนแบบ report flag เพราะว่าด้วยความที่แบบเขาอ่านแล้วเขานิ่งก่อน ตอนที่เขาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแต่สุดท้ายสงสัยเขามีอะไรเด้งมาให้เขาเขาถึงต้องลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าทางช่องทำยังไงอยู่เพราะจริงๆเป็น copyright ของช่องนะคะ เพราะว่าตังไม่มีคือหน้าที่ของตังคือตังทำแล้วก็ทำส่งงานเขารับจ้างผลิต เพราะฉะนั้น copyright ทุกอย่างอยู่กับเขา เขาจะตัดสินใจทำยังไงอันนี้อยู่ที่เขา ดีที่มันเป็นแค่ตรงนั้น แค่คลิปนั้นถ้าออกมาหลายตอนก็อาจจะยุ่ง แต่ว่าอันนี้ก็คือก็ถือว่าเป็น sneak peek นิดนึงแล้วกันค่ะ ก็ทำยังไงได้มันออกมาแล้ว